กับผมไชยา พรหมา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองบัวลำภูพรรคเพื่อไทย สิ่งที่ผมจะอภิปรายต่อไปนี้ ก็เป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญของคนทั้งประเทศและคนทั้งโลก นั่นก็คือเหตุการณ์กราดยิงที่หนองบัวลำภู สามสิบเจ็ดศพ ไม่รวมผู้ที่กระทำความผิด ยังเป็นภาพที่ติดตาของคนทั้งประเทศ เพราะว่าเราไม่มีวันลืมเหตุการณ์ฝันร้ายของคนไทยและคนทั่วโลกไปได้ ท่านประธานครับในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันฝันร้ายของชาวหนองบัวลำภู จังหวัดเล็กๆที่มีความสงบ มี อารยธรรม ที่ยาวนาน มีประวัติศาสตร์ที่ จารึกไว้สำหรับคนทั้งประเทศ เราไม่คาดคิดครับว่าจะมีนายตำรวจที่ถูกออกจากราชการที่เกิดขึ้นจากคดียาเสพติดนั้นจะก่อเหตุสะเทือนขวัญไปยังคนทั้งโลก ด้วยความบ้าคลั่งเขากราดยิงผู้คนที่เผชิญหน้า และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บุกทำร้ายและก็ สังหารเด็กนักเรียนตัวเล็กๆอยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบต.อุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภู ภาพสะเทือนขวัญของผู้คนเสียงร้องไห้ระงม ตลอดจนอาการขวัญเสียของผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ ยังตกอยู่ในสภาพที่ เราได้เห็นภาพเหล่านั้นติดตาอย่างไม่มีวันลืมเลือน ท่านประธานที่เคารพครับในฐานะที่ผมเป็นสมาชิกสภาจังหวัดสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองบัวลำภู ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ญาติแต่ว่าก็เปรียบเสมือนญาติที่อยู่ในสังคมของชาวหนองบัวลำภูถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนจังหวัดหนองบัวลำภูแห่งนี้ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นครับท่านประธานครับ ภาพเหตุการณ์ที่สามีที่สูญเสียภรรยาที่กำลังตั้งท้องแปดเดือน และอีกไม่กี่วันนั้นลูกตัวเล็กๆกำลังจะคลอดออกมาลืมตาสู่โลก เป็นวันที่เขาไม่มีแม้กระทั่งรอยยิ้ม ไม่มีโอกาสได้เห็นรอยยิ้มของภรรยา ไม่มีแม้แต่ที่จะเห็นหน้าลูกคนแรกที่กำลังจะลืมตาดูโลก ท่านประธานที่เคารพครับ ความฝันสลายของผู้คนดังกล่าวนั้นต้องหมดสิ้นไป ภาพของแม่ที่ต้องสูญเสียลูกแฝดทั้งสองคน ไม่เหลือแม้สักคนครับท่านประธานครับ ภาพของสามีภรรยาที่มือหนึ่งถือขวดนมลูกอีกมือหนึ่งถือผ้าอ้อมลูกกอดไว้เป็นอนุสรณ์ ยากที่ผู้พบเห็นแล้วเนี่ยจะกั้นน้ำตาอยู่ได้ ภาพของสามีที่โอบกอดภรรยาที่กำลังตั้งท้องลูกคนที่สอง และลูกคนแรกนั้นก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ ล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดความสะเทือนใจของผู้คน ถามว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นจากมูลเหตุอะไรครับท่านประธาน มาจากเรื่องของยาเสพติด ยาเสพติดนั้น ปัจจุบันนั้นหาซื้อง่ายเพราะราคาถูก แม้แต่สามารถหาซื้อได้ในร้านขายของชำในหมู่บ้านด้วยซ้ำไป ราคาถูกกว่าขนมลูกอม เยาวชนหาซื้อได้ง่ายครับท่านประธานครับ จนทำให้ยาเสพติดนั้นแพร่ระบาดเกลื่อนเมือง สวนทางกับงบประมาณของรัฐบาลที่จัดสรรให้กับหน่วยงานต่างๆในแต่ละปี แปด ปีของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้งบประมาณในการปราบปรามยาเสพติด ไปกว่า ห้าหมื่น ล้าน ท่านประธานครับยังไม่รวมบำเหน็จบำนาญความดีความชอบของข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ในการปราบปรามยาเสพติดในแต่ละปี ผมถามว่าทุกครั้งที่เราเห็นภาพจากสื่อมวลชนในการจับยาเสพติดครั้งละเป็นล้านล้านเม็ดนั้นเนี่ยของกลางมันหายไปไหนครับท่านประธานครับ จนมีคำถามว่าไอ้ของกลางดังกล่าวนั้นเนี่ย ในสมัยที่ท่านอดีตนายกทักษิณเป็นนายกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เราได้เห็นภาพของการจับเอาของกลางยาเสพติดนั้นมาทำลายเผาให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นกับตา แต่ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมานั้นเราไม่เห็นรัฐบาลชุดนี้ครับได้ทำลายของกลางดังกล่าวนี้จนเกิดมีคำถามว่าไอ้ของกลางเนี่ยมันหมุนหมูเดียนในตลาดอีกหรือเปล่าครับที่มันถึงทำให้ ราคายาเสพติดนี้ราคาถูกมากวันนี้สามเม็ดร้อยครับท่านประธานครับในยุคนั้นในเม็ดละสี่ร้อยบาท นี่คือมูลเหตุของปัญหาตราบใดที่ยาเสพติดยังยังไม่สามารถที่จะจำกัดออกไปได้เราจะต้องเจอเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท่านประธานครับ มูลเหตุของปัญหาในครั้งนี้นั้น นั่นก็คือเราจะต้องสกัดกั้นต้นตอของปัญหานั่นก็คือยาเสพติด ผมคิดว่าทุกคนในสังคมนี้รู้ว่าต้นตอของปัญหานั้นเป็นมะเร็งร้ายในสังคมไทยเราจะต้องสร้างเกราะป้องกันให้กับลูกหลานในอนาคตไม่อย่างนั้นแล้วเราก็ต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ซ้ำๆอย่างนี้อยู่ไม่มีวันจบสิ้นเพราะ ยาเสพติดนั้น ทำให้ผู้บริสุทธิ์กลายเป็นเหยื่อ เพราะยาเสพติดทำให้มนุษย์กลายเป็นเดรัจฉาน เพราะยาเสพติดทำให้ผู้ที่รักษาความปลอดภัยกลายเป็นผู้ที่เป็นภัยต่อสังคม และสุดท้ายยาเสพติดนั้น ทำให้ครอบครัวที่สงบสุข กลายเป็นขุมนรกที่ทำลายล้างสังคมไทยขอบคุณครับท่านประธาน